วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหมูต้ม แล้วก็หมูตุ๋นค่ะ อันนี้หมูตุ๋น หมูตุ๋นเป็นหมาที่ เอ้ยไม่ใช่เป็นหมา หมูตุ๋นเป็นกระต่ายที่หยิ่งมากทุกคน แต่ว่าน้องแบบน่ารัก น้องเดินเข้ามาหา แล้วน้องก็จากไปประมาณนั้นเลย ส่วนตัวสีเทานี้คือหมูต้มนะคะ หมูต้มแบบตัวเล็กกระจื๋ยหนึ่ง แล้วหมูต้มจะเป็นกระต่ายที่แบบค่อนข้างที่จะแบบตุ๊ปุ๊กตะปิ๊กกระตุ้มติมตุ้มติมนะคะ แบบน้องเขาตัวเท่านี้ หมูตุ๋นเป็นผู้หญิง หมูต้มเป็นผู้ชาย แล้วเราก็พาน้องมาเปลี่ยนตรง พอเปลี่ยนที่ปุ๊บน้องก็วิ่งแบบพี่ตูนเลยค่ะทุกคน วิ่งแบบพี่ตูนค่ะทุกคน นี่คือกล้องแบบคลิปนี้ก็คือแบบอาจจะแบบเบลอๆหน่อย แล้วก็น้องสองตัวนี้ก็ขึ้นรถนะคะ ส่วนเราก็ไปเที่ยวกันต่อ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่คลองถมแล้ว มันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไร ก็จะมีแบบพวกกระติกน้ำแล้วก็แบบแมสอะไรแบบนี้ของกระตุกกระติง แล้วเสร็จแล้วก็มีเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร นี่ผักอบกรอบแล้วก็โยเกิร์ตอบกรอบ เอาดีๆไหม เรานึกว่ามันถูกกว่าแต่จริงๆแล้วมันแพงกว่าเยอะเลยทุกคน มีน้องบองด้วย ทางกลับบ้านนะคะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเราก็ <laughs> จบคลิปแบบงงๆอีก again ค่ะ